บ่พาก
ดอมชัยดอมชัย
เฮ้ยแค่นี้ลูก ไม่ต้องเห็น
นี่นะครับเป็นการสะปลา
เก็บปลา
เก็บปลาสะเสร็จแล้วตอนนี้เก็บนะครับ
เออบอกไทยกับบ่ของ
เก็บปลา
โอ้โอ้พี่กับน้องบ่ได้
อยู่ที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้ นะฮะ มีแต่นักจับปลามืออาชีพนะตอนนี้ โดยเฉพาะเสื้อดำสองคนนี่แหละ
ดอกบ่รู้เรื่องเลยโอ้ยได้อยู่ หัวกล้องหัวกล้อง หัวกล้องหัวกล้องไปเลย
มีนักจับปลา
อยู่ตรงนั้นแหละปลาแม่เห็นอยู่
มืออาชีพมาจาก
แป้งแป้งแม่
ขอนแก่นสองนายตอนนี้นะฮะมืออาชีพสองนาย มาจากจังหวัดขอนแก่น
ก็บอกว่าอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่ขาดอมน่ะ เออไม่เคยเห็นเห็นไปเลยไป เออนี่
ตอนนี้ก็เร่งเครื่องสูบน้ำอย่างแรงนะครับ เร่งเครื่องสูบน้ำอย่างแรงนะครับ
นี่จะขีดโตมีเหรอเว้ยเฟิร์น
นี่นะฮะเป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮา หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิต ข้าวแล้วก็สะ สะปลาว่าเถอะสูบน้ำ เก็บปลากันนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาข้อไม่ใช่ครับปลาช่อนปลาช่อนนะฮะ พูดผิดพูดผิด
นี่เลย
นี่นะหันหลังให้นี่คือ
ล้างล้างล้างมองครัวมองครัวพอไง
นักจับปลา เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่น มาจับปลาที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อ้าแต่หัว เดี๋ยวเอ้ยจะไปเล่นยังเดียว
<laughs> นี่ละนี่ละเขาเอิ้นว่างมๆเศร้าๆนะเนี่ยเอิ้น
โอ้ดอม เออดอมคือว่า
เขาเรียกว่างมๆเศร้าๆนะครับ
เออ
โอ้เดี๋ยวหลายตัวแล้วเว้ย
ดอมจับ เอาเอานั่นลงสวิงอ่ะ เออเอาสวิงไงลงเออ
อันนี้อันนี้คือกองเชียร์นะเดินทางตามมาเชียร์
เนี่ย มันลูกไปเตะบอลเนี่ย
<laughs>
นี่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  เดี๋ยวกับบ่รู้เรื่อง
นี่ฮะตอนนี้กำลังพากันเล่นขี้ตมอยู่นะครับ